ตลาดซื้อขายนักเตะกำลังร้อนแรงขึ้น และหนึ่งในดีลที่น่าจับตามองที่สุดคือการแย่งชิงตัววิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าดาวซัลโว 26 ประตูของนาโปลีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเป็นทีมที่ได้เปรียบในศึกนี้ เพราะมีรายงานว่าโอซิมเฮนมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาสำหรับทีมต่างชาติอยู่ที่ 75 ล้านยูโร หรือราว 63.2 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นตัวเลขที่ทีมจาก PremierLeague สามารถจ่ายไหว และนี่อาจเป็นโอกาสทองของแมนยูแต่แมนยูไม่ได้มาแค่ทีมเดียว คู่แข่งอย่างยูเวนตุสอาร์เซนอลและปารีสแซงต์แชร์แมงต่างก็พร้อมเปิดศึกเพื่อคว้าตัวกองหน้ารายนี้ยูเวนตุสต้องการกองหน้าตัวใหม่มาแทน DusanVlahovic ขณะที่อาร์เซนอลและเปแอสเชกำลังต้องการเสริมแกร่งในแนวรุกเช่นกันสำหรับแมนยูไนเต็ดตอนนี้พวกเขายังไม่สามารถใช้จ่ายเงินมหาศาลได้ทันที แต่แผนการขายนักเตะและปล่อยตัวผู้เล่นที่หมดสัญญาอาจช่วยให้พวกเขามีงบประมาณเพียงพอสำหรับดีลนี้โอซิมเฮนถือเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องสปีดจัดจ้านแข็งแกร่งเก็บบอลดีและยิงประตูคมกริบนี่คือสไตล์ของเขาและถ้าหากแมนยูต้องการกองหน้าที่สามารถเล่นร่วมกับรัสมุสฮอยลุนและสร้างความแตกต่างให้กับแนวรุกนี่คือโอกาสที่พวกเขาห้ามพลาดแต่ตลาดนักเตะคือเกมที่ต้องเล่นให้ไวยูไนเต็ดจะเดินหน้าปิดดีลได้ก่อนคู่แข่งหรือจะพลาดโอกาสให้ทีมอื่นชิงตัดหน้าซัมเมอร์นี้ต้องจับตาให้ดีดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์บ้าน.ฟุตบอล